เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่า สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างมันเป็นเพราะว่าอะไร แล้วยิ่งบางคนคือซื้อไว้จนลืมเลยว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้นั้นจะมาแชร์ How to นะคะ วิธีการเช็คแบตเตอรี่ง่าย ๆ เลยว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆเนี่ยยังดีอยู่ไหม หรือว่าควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง วิธีเนี้ยใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ วิธีเช็คเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะ ขึ้นกับความสะดวกของอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมี วิธีที่ 1 เช็คด้วยมัลติมิเตอร์ เพื่อเช็คแรงดันแบตเตอรี่นะคะ โดยปกติแล้ว แรงดันแบตเตอรี่เนี่ย working voltage จะอยู่ที่ประมาณ 12.7 โวลต์ ถ้าแบตเตอรี่มีแรงดันต่ำกว่า 12.4 ก็ควรนำมา recharge พอชาร์จเสร็จเนี่ยสมมุติได้แรงดัน 14.5 โวลต์ แบตปกติเขาก็จะค่อยๆ คลายไฟจนเหลือประมาณ 12.7 12.8 โวลต์ แต่ถ้าแรงดันหลังคลายไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12.4 ลงไป แสดงว่าแบตเตอรี่เริ่มเก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้ว การเช็คด้วยมัลติมิเตอร์เนี่ยก็จะเป็นการเช็คได้คร่าวๆเท่านั้น วิธีที่ 2 การเช็คด้วยตาแมว คล้ายๆการวัดด้วยไฮโดรมิเตอร์นะคะ แต่ว่าจะวัดได้หยาบกว่าเพราะว่าไม่มีตัวเลขอะไรแสดง โดยแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างของ GS แบตเตอรี่ 3K แบตเตอรี่ แล้วก็ของ Yosa แบตเตอรี่นะคะ จะมีสีตาแมวที่เหมือนกัน ก็คือสีน้ำเงิน สีขาว สีแดง สีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงว่าไฟเต็ม สามารถใช้งานได้ปกติ สีขาวเนี่ยหมายถึงแบตเตอรี่ไฟอ่อน ควรทำการ recharge แต่ว่าถ้าขึ้นสีแดงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำกลั่นเนี่ยเริ่มหมดแล้ว หรือว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟแล้วควรทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ แต่วิธีการเนี่ยจะเป็นการวัดที่ตัวแบตเตอรี่แค่ช่องเดียว จะทดสอบได้ดีกับแบตเตอรี่ใหม่นะคะ แต่ถ้าแบตเตอรี่อายุนานๆแล้วเจอปัญหาที่สตาร์ทไม่ติด แต่ขึ้นสีเงินแจ้งว่าช่องเนี้ยไฟยังเต็มอยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่องอื่นๆเนี่ย ภายในอาจจะผิดปกติก็ได้นะคะ วิธีที่ 3 การเช็คค่าความถ่วงจำเพาะนะคะ หรือว่าค่าถอพอที่การนี้จะใช้ไฮโดรมิเตอร์นะคะ เพื่อวัดความเข้มข้นของกรดที่อยู่ภายในแบตเตอรี่ เช็คความผิดปกติของแบตเตอรี่แต่ละช่อง โดยถ้าแบตปกติเนี่ยค่าถอพอจะอยู่ที่ 1.25 ถ้าต่ำกว่า 1.25 ก็ควรนำแบตเตอรี่เนี่ยไป recharge วิธีที่ 4 เช็คด้วยเครื่องทดสอบประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ข้อดีก็คือสามารถบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ดีหรือไม่ดี โดยจะมีแถบสีนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง เพื่อบอกสถานะของแบตเตอรี่ว่าดีปานกลางหรือว่าแย่ โดยทาง Perfect Thai นะคะ มีจำหน่ายอยู่ที่ 4 รุ่น รุ่น BT141 รุ่น PT 100D รุ่น PT 300 และรุ่น PT 400 ค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ รุ่น BT 141 จะตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลย สามารถทดสอบได้แบตเตอรี่ตั้งแต่ 2 โวลต์ 6 โวลต์ 12 โวลต์ ได้ตั้งแต่ขนาดแบตเตอรี่ลูกเล็กๆ ไปจนถึง 120 mAh เลย รุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่น PT 100D นะคะ จะตัวใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้จะมีหน้าจอดิจิตอลนะคะ แสดงค่าแรงดันของแบตเตอรี่เวลาเราเอาปากคีบเนี่ยไปคีบ แรงดันเขาก็จะขึ้นเลยว่าตอนนี้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนทดสอบก็เลือกค่า CCA ตามขนาดของแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อทดสอบ พอประมวลผลเสร็จปุ๊บก็จะมีหลอดไฟแสดงตรงนี้ bad weak good ก็คือแย่ปานกลางหรือว่าดี บอกสถานะแบตเตอรี่ได้เลยว่าดีหรือไม่ดี ตัวที่ 3 รุ่น PT 300 ตัวนี้จะขายดีที่สุดนะคะ เป็นตัวที่สามารถทดสอบแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ได้สูงสุดถึง 200 mAh ค่าแรงดันก็คือคีบปากคีบตัวแรงดันเนี่ยก็จะขึ้นเลยว่ากี่โวลต์เลือกขนาด mAh ว่าเราจะใช้ที่เท่าไหร่แล้วก็หมุนไปเท่านี้ตามขนาดลูกของแบตเตอรี่เลยการทดสอบก็ กดปุ่มปุ๊บ ทดสอบได้เลยแบบนี้นะคะ รุ่นที่ 4 นะคะ เป็นรุ่น PT 400 ตัวนี้จะทดสอบแบตเตอรี่ได้ 12 โวลต์ วัดแรงดันได้สูงสุดถึง 24 โวลต์ที่เลือก MR ได้จากตรงนี้เหมือนกัน และตรงนี้ก็เป็นปุ่มทดสอบนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะสามารถ test แบตเตอรี่ได้แล้วยังสามารถ test ทดสอบตัว Dynamo Charger ได้ด้วยนะจ๊ะ ใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนั้นทีนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นั่นก็คือการ test ค่า CCA เลขเต็มๆก็คือค่า Cold Cranking Current หมายถึงค่าความสามารถในการจ่ายกระแสเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ในสภาวะอากาศหนาว สรุปเลยก็คือยิ่งค่า CCA เยอะเนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่มีกำลังในการจ่ายกระแสเยอะ ถ้า test แล้วได้ค่า CCA น้อยกว่าสเปคแบตเนี่ยก็ควรจะนำแบตเตอรี่ไปชาร์จ วิธีที่ 6 การวัดค่าความต้านทานภายในตัวแบตเตอรี่ หรือ internal resistance หรือค่า IR ซึ่งการวัดค่าความต้านทานภายในเนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือที่มีความเฉพาะนะคะ จะมีราคาที่สูง ไม่สามารถใช้มัลติมิเตอร์ทั่วไปเนี่ยวัดความต้านทานโดยตรงได้นะ อันนี้ไม่แนะนำซึ่งค่า IR เนี่ยจะบอกถึงความสามารถในการรับกระแสไฟได้มากหรือน้อยของตัวแบตเตอรี่ ยิ่งค่าความต้านทานภายในยิ่งเยอะเนี่ยแสดงว่ากระแสภายในไหลไม่ค่อยดี จะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยรับไฟได้น้อยหรือว่าเสื่อมนั่นเอง ค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่จะมีหน่วยเป็นมิลลิโอห์มนะคะ ความต้านทานของแบตเตอรี่ใหม่ๆเนี่ยได้ประมาณ 10 ถึง 50 มิลลิโอห์ม ถ้ายิ่งมากกว่านั้นนะก็แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางการเช็คแบตเตอรี่คร่าวๆให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันได้ ขอ1ไลค์เป็นกำลังใจให้แนทหน่อยได้ไหมคะมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่ หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ไว้เดี๋ยวแนทมาตอบคำถามนะคะ คลิปหน้าแนทมีความรู้อะไรจะมาแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ